ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสามสัปดาห์นะครับ สาม เป็นเจ็ดแปดเก้าสิบสิบต้นนะครับ นะครับสิบต้นเลย นะครับ ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็ว่าจะพามาเพาะเมล็ดบักเขียบนะครับ บักเขียบหรือว่าน้อยหน่านะครับแต่ว่า วิธีการเพาะที่ให้มันติดเร็วแตก รากเร็วนะครับเกิดเร็วก็ มี วิธีการอยู่วิธีหนึ่งคือ หนีบให้มันแตกนะครับเอาคีมหนีบนะครับหนีบให้เม็ดมันแตกนะครับ อันนี้พอดีผม ผมหนีบเบิดแล้วนะครับผมเฮ็ดให้มันแตกหมดแล้วแต่ว่าผมลืมถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ลืมถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเฮ็ดแบบใด นะครับ กล้องก็บ่โฟกัสให้ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีแค่คีมนะครับนี่ นะครับอุปกรณ์ก็มีแค่คีม นะครับ ครับหลังจากที่เรากินนะครับเราก็ได้เมล็ดมานะครับเมล็ดนะครับเราก็เอาไปพึ่งให้มันแห้งนะครับไปพึ่งลมให้มันแห้ง นะครับแล้วเราก็ เอามา แกะนะครับมามามาคีมหนีบให้มันแตกนะครับวิธีหนีบก็คือใส่คีมแบบนี้นะครับ แล้วก็หนีบนะครับหนีบ เมล็ดมันจะมีสองสองด้านนะครับ จะมีด้านนี้ที่มันมีปากนิดนึงนะครับนี่ แล้วก็อีกด้านหลังมันจะเรียบนะครับ ด้านหลังมันจะเรียบ นี่ครับเอาคีมหนีบด้านนี้นะครับนี่เอาคีมหนีบเข้าไปให้มันแตกนะครับแตกแค่นี้นะครับ นะครับหนีบด้านนี้นะครับนี่ เอาคีมเข้าไปแล้วก็หนีบนะครับให้มันแตกแบบนี้นะครับนี่ นะครับถ้าบ่แตกนะครับน้ำบ่สามารถเข้าได้นะครับ เมล็ดน้อยหน่านี่นะครับน้ำบ่สามารถเข้าได้ถ้าน้ำเข้าบ่ได้ไปเพาะจังใดก็บ่ค่อยเกิดนะครับเกิดอยู่แต่เกิดยากมากนะครับเพราะว่าน้ำมันซึมเข้าข้างในบ่ได้นะครับ น้ำซึมเข้าข้างในบ่ได้มันก็บ่เกิดความชุ่มนะครับบ่ น้ำมันเข้าบ่ได้นะครับมันก็บ่เกิดนะครับนี่ นะครับอันนี้ผมหนีบไปหมดแล้วนะครับก็คือเอาคีมหนีบบ่ต้องหนีบแห้งนะครับ นะครับคีมหนีบกดเข้าไปให้มันดังแป๊กนะครับดังแป๊กมันก็คือมันแตกแล้วนะครับบ่ต้องหนีบให้มันแตกนะครับแห้งนะครับเดี๋ยวมันจะ ข้างในมันจะพังนะครับมันจะแตกเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราหนีบให้มันแตกแบบนี้แล้วนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ติดเร็วนะครับ เกิดเร็ว เดี๋ยวผมจะพาเอาไปเพาะนะครับก็เพาะใส่ดินปลูกทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เกิดเลยนะครับ แต่เฮาบ่หนีบมันบ่แตกนะครับ มันบ่แตกมันบ่เกิดเลยล่ะนะครับ มันเกิดยากนะครับ นี่หนีบให้มันแตกแบบนี้นะครับ นี่ผมหนีบไปหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปเพาะเราจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้ผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ ผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ที่จริงบ่แช่ก็ได้นะครับบ่แช่น้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมหนีบแล้วนะครับ ผมหนีบแล้วผมก็เลยล่องเอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้มันอมน้ำนะครับให้มันชุ่มกว่าเก่านะครับ แต่ว่าที่จริงถ้าเราหนีบแล้วเราก็เอาไปช่ำใส่ดินแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำก็ก็ติดคือกันนะครับ ติดเร็วคือกันนะครับ แต่อันนี้ผมแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ ให้เขาชุ่มน้ำอมน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเพาะใส่ดินกันครับ ครับหลังจากที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ ที่เราบีบเม็ดแล้วเราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเราก็เอามาใส่ถุงช่ำได้เลยนะครับ นี่นะครับก็วางลงไปเลยนะครับ เหมือนกับเพาะเมล็ดทั่วไปนะครับ อันนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณสี่ต้นสี่เมล็ดนะครับ ผมจะใส่ลงไปประมาณสี่เมล็ด เวลาเขาติดค่อยมาแยกออกก็ได้ครับ หรือว่ามีถุงช่ำหลายก็มีถุงช่ำหลายก็เอาหลายๆถุงก็ได้นะครับ ลงแบบนี้แล้วก็เอาดินกบไว้ด้านบนนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนที่เขาโตนะครับ ที่เขาโตเราจะพามาไทยให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ นี่วางลงไปเลย วางแนวใดก็ได้นะครับ วางแนวใดก็ได้ วางลงไปได้เลยแค่นี้นะครับ กบดินไว้อืมโอเค แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเพาะเมล็ดน้อยหน่านะครับ แล้วก็รอมาเบิ่งตอนเขาโตนะครับ ว่าจะใช้เวลาจากวันนะครับ เวลาให้เขาจะเริ่มเติบโตนะครับ ที่เขาจะงอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสามสัปดาห์นะครับ รู้สึกว่าจะงอกขึ้นเป็นต้นแล้วนะครับแตกใบแล้วนะครับนี่ ก็งอกตั้งแต่สองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ก็จะงอกขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ว่านี่ก็เฮ็ดพร้อมกันนะครับ ก็เฮ็ดพร้อมกันแต่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ บางต้นก็กำลังขึ้นนะครับบางต้นก็แตกใบแล้วนะครับนี่ นี่นะครับตอนนี้ก็คือได้สามสัปดาห์นะครับ แตกขึ้นประมาณนี้นะครับ แตกยอดแตกใบแล้วนะครับ นี่ก็ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองนะครับลองเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันถ้าเราบ่แกะนะครับมันก็จะติดยากนิดนึงนะครับ นี่โอเคเดี๋ยว อีกประมาณสองสัปดาห์นะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับว่า เขาจะแตกยอดแตกใบขึ้นใหญ่ขนาดใดนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วสำหรับน้อยหน่านะครับที่ เพาะโดยเมล็ดนะครับก็ ติดนะครับติดทุกถุงนะครับแต่ก็บ่ถือว่าติดทุกเมล็ดนะครับ แต่ว่าถุงนี้นะครับถุงสุดท้ายดูนะครับ ติดเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ติดนะครับติดทุกต้นนะครับแต่ว่าบางเมล็ดก็บ่ติดนะครับ นี่นะครับ นี่ บางอันก็บ่ติดนะครับอาจจะเน่านะครับ นี่นะครับ บางที่น้ำเข้าหลายก็เน่านะครับอันนี้บ่ติดแต่ว่าติดทุกถุงนะครับนี่ นะครับผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้สามสามเม็ดสามเมล็ดกำลังเกิดอีกก็มี นะครับบ่ได้เกิดพร้อมกันนะครับอันนี้ติดทั้งสอง นะครับ นี่นะครับถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เพาะเมล็ดน้อยหน่านะครับติดเร็วนะครับเกิดเร็ว นะครับแต่ส่วนถุงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือ ผมเอาใส่ถุงนะครับใส่ถุงดำแล้วมันเหลือนะครับในมันเหลือหลังจากทำคลิปนะครับผมก็เลยเอามาใส่ถุงเดียวนะครับ ใส่ถุงเดียวมาดูถุงนี้นะครับ เกิดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าต้นสิบต้นกำลังจะเกิดอีกต้นหน่อยก็มีนะครับนี่ แล้วจะได้แกะออกอยู่นะครับ สาม เป็นเจ็ดแปดเก้าสิบสิบต้นนะครับ นะครับสิบต้นเลย นะครับ เกิดดีนะครับเกิดดีถ้าเฮา แกะนะครับถ้าเฮาบีบให้เม็ดมันแตกก่อนนะครับ ถ้าบ่บีบให้เม็ดมันแตกเกิดยากนะครับเกิดยาก หน้ามันบ่เข้านะครับเปลือกมันแข็ง นะครับก็แนะนำว่าให้ แกะเปลือกเอ้ให้บีบให้บีบเมล็ดนะครับให้บีบเมล็ดให้มันแตกก่อนนะครับ บีบเมล็ดให้มันแตกก่อนเราค่อยเอามา ปลูกนะครับมันจะได้ติดง่ายติดดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็จังใดก็ฝากกดติดตาม นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ